นี่คือโฉมหน้าแท้จริงของประเทศไทย ทีมงานโทรทัศน์เยอรมันถึงกับตะลึงในการมาเยือนครั้งแรก ทุกท่านทราบหรือไม่ สารคดีที่ออกอากาศในยุโรป และกำลังกลายเป็นกระแสเงียบๆ โดยมีประเทศไทยเป็นฉากหลัง มีชื่อเรื่องที่น่าสนใจว่า นี่คือโฉมหน้าแท้จริงของประเทศไทย แม้ถ้อยคำจะฟังดูยั่วยุ แต่ก็ไม่ได้เป็นเพียงการโฆษณาชวนเชื่อเพื่อดึงดูดความสนใจแต่อย่างใด แก่นแท้ของรายการคือประสบการณ์ที่เหนือความคาดหมายของทีมงานถ่ายทำจากสถานีโทรทัศน์เยอรมันที่มาเยือนประเทศไทยเป็นครั้งแรก ผมชื่อลูคัส ผมเกิดในเยอรมนี แต่ตอนนี้อาศัยอยู่ในประเทศไทย การที่รถไฟฟ้ามาถึงสถานีตรงเวลาเป๊ะ หรือพนักงานยิ้มแย้มกล่าวว่ายินดีต้อนรับและขอบคุณ กลายเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับผมไปแล้ว ทว่าสำหรับผู้ที่เพิ่งได้สัมผัส ทุกสิ่งทุกอย่างกลับสร้างความประทับใจอย่างลึกซึ้ง บางครั้งถึงกับรู้สึกเหมือนเป็นปาฏิหาริย์ด้วยซ้ำ รายการนี้เล่าเรื่องราวของทีมงานชาวเยอรมัน 5 คน สิ่งแรกที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจคือสนามบิน ถัดมาคือรถไฟฟ้าเชื่อมสนามบินแอร์พอร์ตเรลลิงก์ที่โดยสาร และตามด้วยทิวทัศน์ของถนนและสวนสาธารณะ ไปจนถึงที่พักแบบเรือนไทยโบราณ ทุกฉากมิได้มีเพียงความสะดวกสบายหรือความสะอาดเท่านั้น แต่ที่ลึกลงไปคือความรู้สึกประหลาดใจและซาบซึ้งต่อค่านิยมของคนไทยที่อยู่เบื้องหลัง รวมถึงระบบที่ค้ำจุนสังคมนี้ไว้ ในขณะที่เราผู้ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย เพลิดเพลินกับสภาพแวดล้อมรอบตัวอย่างเป็นธรรมชาติ แต่ความธรรมดาเหล่านั้นกลับกลายเป็นความมีระเบียบเรียบร้อย และความอ่อนโยนที่น่าทึ่งในสายตาของคนนอก เรื่องต่อไปนี้จะทำให้คุณมองทิวทัศน์ที่คุ้นเคยจากมุมมองที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ทีมงานถ่ายทำประกอบด้วย 5 คน ผู้กำกับวัย 40 กว่า ตัดสินใจฉับไวในหน้างาน แม้จะดูเข้มงวด แต่ก็เน้นที่ผลลัพธ์ มิชาเอล ช่างภาพหลัก พูดน้อย แต่หลงใหลในการมองโลกผ่านเลนส์ ความยึดมั่นในอุปกรณ์ของเขาไม่มีใครเทียบได้ คาร่า ช่างเสียง มีบุคลิกสบายๆ เข้ามาช่วยลดความตึงเครียดได้อย่างเป็นธรรมชาติ ทอม ผู้ช่วยรุ่นเยาว์ แม้จะสื่อสารด้วยภาษาได้ไม่เก่ง แต่ก็เก่งในการใช้สมาร์ทโฟนแปลภาษาเพื่อสนทนา เอลิซาเบธ ผู้กำหนดแผนงานทั้งหมด เกลียดความสิ้นเปลือง แต่มีความไหวตัวต่อความรู้สึกของผู้คน เป็นที่พึ่งที่ใส่ใจทีมงาน พวกเขาได้รับมอบหมายมาถ่ายทำประเทศไทยเพื่อค้นหาหัวข้อใหม่แบบกระทันหัน เที่ยวบินถูกจัดอย่างเร่งรีบ หัวข้อรายการและผู้ให้สัมภาษณ์ยังไม่ได้ถูกตัดสินใจ เป็นการเดินทางที่ว่างเปล่าอย่างแท้จริง อันเดรียสกล่าวว่า ได้ยินว่าประเทศไทยสะอาดและสะดวกสบาย แต่ก็น่าจะมีส่วนที่เก่าๆหลงเหลืออยู่บ้างนะ มิชาเอลแสดงความคิดเห็นในแง่ลบเล็กน้อยว่า รถไฟฟ้าและทางด่วนอาจจะดีมีชื่อเสียง แต่พอไปถึงชนบทก็น่าจะเหมือนกับเยอรมนีแหละ คาร่าเต็มไปด้วยความคาดหวังว่า แต่ก็ได้ยินมาเสมอว่าคนไทยใจดีนะ ทอมตาเป็นประกายเหมือนเด็กๆว่า สุดยอดไปเลย จะได้ไปประเทศที่มีชานมไข่มุกและตลาดกลางคืน เอลิซาเบธยิ้มแต่พูดอย่างเป็นจริงเป็นจังว่า สิ่งสำคัญอันดับแรกคือเราจะขนส่งอุปกรณ์ได้ราบรื่นหรือไม่ ที่สนามบินนานาชาติแฟรงก์เฟิร์ต พวกเขาตรวจสอบอุปกรณ์อย่างละเอียด และมอบกล้องหนักๆ ให้กับเคาน์เตอร์เช็คอินเพื่อโหลดใต้ท้องเครื่อง กล้องและไฟเป็นหัวใจสำคัญของการถ่ายทำ จากประสบการณ์ในเยอรมนี การดูแลสัมภาระเป็นความรับผิดชอบของตนเองเสมอ สิ่งนี้ฝังลึกอยู่ในใจของทุกคน ดังนั้นทุกคนจึงรู้สึกประมาท ระหว่างเที่ยวบินที่ยาวนานกว่า 10 ชั่วโมง พวกเขามองออกไปนอกหน้าต่างที่เห็นทะเลเมฆอันกว้างใหญ่ ความคิดมากมายผุดขึ้นมา ประเทศไทยเป็นอย่างไรกันแน่ สะดวกสบายเกินความคาดหมาย หรือจะทำให้ผิดหวัง เหนื่อยล้าจากการเดินทางไกล และความคาดหวังผสมปนเปทำให้จิตใจไม่สงบ ในที่สุด เครื่องบินก็ร่อนลงบนรันเวย์ของสนามบินสุวรรณภูมิด้วยแรงกระแทกเบาๆ และการเบรก พนักงานนำทางที่ด้านนอกหน้าต่างจัดแถวอย่างเป็นระเบียบ อันเดรียสพึมพำว่า เอาละ ในที่สุดก็ถึงแล้ว ทุกคนรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย แต่ก็ตื่นเต้นกับการถ่ายทำที่กำลังจะเริ่มต้น หลังจากผ่านการตรวจคนเข้าเมือง ทีมงานก็มุ่งหน้าไปยังจุดรับสัมภาระ แม้จะเหนื่อยล้าจากการเดินทางไกล แต่สายตาของพวกเขาก็จดจ่ออยู่ที่กล่องแข็งสีดำที่บรรจุอุปกรณ์ถ่ายทำอันเป็นหัวใจสำคัญ เมื่อสายพานเริ่มหมุน พวกเขาดูผ่อนคลายในตอนแรก กระเป๋าต่างๆ และกระเป๋าเล็กสีสันสดใสไหลผ่านไปทีละใบ ทว่าไม่ว่าจะรอนานแค่ไหน กล่องเป้าหมายก็ไม่ปรากฏขึ้น 10 นาที 20 นาที 30 นาที สีหน้าไม่สบายใจเริ่มปรากฏมากขึ้น แปลกจัง มันออกไปหมดแล้วหรือเปล่า อันเดรียสพึมพำ คาร่าพูดเสียงสั่นว่า บางทีถูกวางไว้ที่อื่น ทอมเดินวนรอบสายพานหลายครั้ง แต่ก็ไม่พบสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นสัมภาระของพวกเขาเลย ในที่สุด สายพานก็หยุดลง มีเสียงประกาศที่เย็นชา สิ่งที่เหลืออยู่คือความกังวลของพวกเขา มิชาเอลนึกถึงประสบการณ์อันเจ็บปวดที่สหรัฐอเมริกา ตอนที่ไปถ่ายทำที่สนามบินแห่งหนึ่ง อุปกรณ์สำคัญก็ไม่มาถึง เมื่อรีบไปสอบถามที่เคาน์เตอร์ พนักงานตอบกลับอย่างเย็นชาว่าไม่มีระบบค้นหา ผลก็คือไม่พบสัมภาระ การถ่ายทำล่าช้าอย่างมาก และเสียความไว้วางใจจากสปอนเซอร์ คืนนั้นเขารู้สึกอับอาย เขาคิดว่าบางทีเรื่องเดิมอาจจะเกิดขึ้นอีก ใบหน้าทุกคนเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง โดยเฉพาะเอลิซาเบธกังวลจะต้องจัดตารางงานใหม่ ในเวลานั้นเอง พนักงานสนามบินชาวไทยที่สวมเครื่องแบบก็เดินเข้ามาอย่างเงียบๆ และกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า มีอะไรรบกวนหรือเปล่าคะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ ครับ การแสดงความใส่ใจอย่างกระทันหันทำให้ทีมงานมองหน้ากัน คาร่ารวบรวมความกล้า และอธิบายสถานการณ์ด้วยภาษาอังกฤษที่ติดขัด และแอปแปลภาษาบนโทรศัพท์มือถือ พนักงานรับฟังอย่างตั้งใจ พร้อมพยักหน้าและสอบถามรายละเอียด ต้นทางมาจากไหนคะ ครับ ออกเดินทางกี่โมงคะ ครับ หมายเลขแท็กสัมภาระคืออะไรคะ ครับ อย่างไรก็ตาม ทีมงานถอดใจไปแล้วครึ่งหนึ่ง มิชาเอลกระซิบว่า ยังไงก็ไร้ประโยชน์ อันเดรียสเสริมว่า ถ้าหาเจอคงเป็นปาฏิหาริย์ แต่พนักงานประกาศด้วยน้ำเสียงที่สงบว่า กรุณารอสัก10 นาทีนะคะ ครับ คิดว่าน่าจะทราบที่อยู่ของสัมภาระได้ 10 นาทีจริงหรือ อันเดรียสอดไม่ได้ที่จะถาม สำหรับพวกเขาที่มีประสบการณ์ที่สหรัฐอเมริกา การได้คำตอบในเวลาอันสั้นเช่นนี้ เป็นเรื่องที่เหลือเชื่ออย่างแท้จริง ผลลัพธ์กลับเหนือความคาดหมาย 10 นาทีต่อมา พนักงานคนนั้นกลับมาพร้อมรอยยิ้ม และแจ้งว่า เราพบสัมภาระของทุกท่านแล้วค่ะ ครับ ตอนนี้ถูกเก็บรักษาไว้ที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตต้นทาง และคาดว่าจะมาถึงที่นี่ด้วยเที่ยวบินพรุ่งนี้ กรุณาอย่ากังวล ในเสี้ยววินาทีนั้น ใบหน้าของทีมงานทุกคนแข็งค้างด้วยความประหลาดใจ พวกเขาถามพร้อมกันถึงการแก้ปัญหาที่รวดเร็วนี้ว่า คุณหาเจอได้อย่างไร พนักงานอธิบายอย่างละเอียดว่า สนามบินไทยได้นำระบบที่สามารถเชื่อมต่อกับสนามบินในต่างประเทศได้แบบเรียลไทม์มาใช้ ในครั้งนี้ได้มีการวิดีโอคอลกับพนักงานที่เยอรมนี เพื่อยืนยันสัมภาระทีละรายการ และพบกล่องที่ตรงกัน คาร่าพนมมือไหว้และกล่าวเบาๆเป็นภาษาไทยว่า ขอบคุณมากครับ ทอมตื่นเต้นจนขอจับมือกับพนักงาน มิชาเอลก็ยิ้มออกมาเป็นครั้งแรก เมื่อไม่กี่นาทีก่อน พวกเขายังจมอยู่ในความมืดมิดของความสิ้นหวังและการยอมแพ้ แต่ตอนนี้แสงแห่งความหวังได้ส่องเข้ามาในหัวใจ การค้นพบอย่างรวดเร็วทำให้ทีมงานประหลาดใจอย่างมาก จากความสิ้นหวังเมื่อ 10 นาทีที่แล้ว ตอนนี้ใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง อันเดรียสอดไม่ได้ที่จะอุทานว่า เป็นระบบที่น่าทึ่งจริง ๆ มันทำงานอย่างไรกันแน่ พนักงานตอบด้วยน้ำเสียงที่สุขุมว่า มีรายงานว่าสนามบินไทยได้นำระบบที่สามารถแชร์ข้อมูลกับสนามบินนานาชาติได้แบบเรียลไทม์มาใช้ ในครั้งนี้ยังได้มีการวิดีโอคอลกับพนักงานที่แฟรงก์เฟิร์ตเพื่อยืนยันสัมภาระในโกดังทีละชิ้น จึงทำให้ค้นพบได้
ทีมงานมองได้กัน สนามบินใหญ่ในเยอรมนีก็มีระบบติดตาม แต่แทบไม่ได้ใช้งานจริง และผู้ใช้ก็ไม่สามารถตรวจสอบได้โดยตรง ไม่ต้องพูดถึงการวิดีโอคอลกับพนักงานในต่างประเทศได้ทันที นี่เป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยมีประสบการณ์ คาร่าพึมพำอย่างชื่นชมว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีนะ มันแสดงให้เห็นถึงทัศนคติที่ต้องการช่วยเหลือผู้โดยสารที่กำลังมีปัญหา ทองคิดว่า ทั้งระบบและจิตใจคนไทยมีพร้อม พนักงานบอกว่า ในประเทศไทยมีคู่มือการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นนี้อย่างละเอียด มีการกำหนดไว้ว่า ใครจะทำการตรวจสอบอะไรตามลำดับใด ทุกคนจึงดำเนินการตามมาตรฐานเดียวกันทำให้ไม่ลังเลและตอบสนองได้รวดเร็ว อันเดรียสกล่าวอย่างตระหนักรู้ว่า ความเร็วเช่นนี้เกิดขึ้นได้จากการรวมกันของระบบและความรับผิดชอบของคน มิชาเอลกระซิบว่า นี่อาจจะเป็นโฉมหน้าแท้จริงของประเทศไทยก็เป็นได้
วันรุ่งขึ้นทีมงานมุ่งหน้าไปยังชานชาลาของรถไฟฟ้าเชื่อมสนามบิน เพื่อเดินทางไปยังที่พักในกรุงเทพ สนามบินเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าโดยตรงเลยเหรอ คาร่าอุทานอย่างประหลาดใจ ในเยอรมนีก็มีรถไฟสนามบิน แต่บ่อยครั้งที่การเปลี่ยนสถานีซับซ้อน หรือป้ายบอกทางไม่ชัดเจน โถงทางเข้ากว้างขวาง มีป้ายบอกทางอย่างเป็นระเบียบ พร้อมข้อความเป็นภาษาอังกฤษ ญี่ปุ่น เกาหลี และภาษาอื่นๆ แอนเดรียสกล่าวอย่างชื่นชมว่า ไม่คิดว่าจะใส่ใจชาวต่างชาติขนาดนี้ เมื่อพวกเขาไปยังตู้จำหน่ายตั๋ว ความประหลาดใจที่ยิ่งใหญ่กว่าก็รออยู่ หน้าจอเป็นระบบสัมผัส สามารถเลือกภาษาในการใช้งานได้อย่างอิสระ วิธีการชำระเงินไม่จำกัดแค่เงินสด แต่ยังรองรับบัตรเครดิตและบัตรเติมเงิน มิชาเอลอดไม่ได้ที่จะกล่าวว่า นี่มันสะดวกกว่าเยอรมนีอีกนะ พวกเขาคิดถึงภาพตู้จำหน่ายตั๋วในยุโรป ซึ่งเป็นรุ่นเก่าที่ใช้ได้แค่ธนบัตรกระดาษ บางครั้งก็ใช้ไม่ได้เพราะเงินเหรียญหมด แม้แต่เครื่องรุ่นใหม่ที่สุดก็ยังเกิดข้อผิดพลาดบ่อยครั้ง มีประสบการณ์ที่เซ็นเซอร์อ่านบัตรไม่ได้ และต้องรอให้รีสตาร์ท ในทางกลับกัน ตู้จำหน่ายตั๋วของไทยทำงานได้อย่างราบรื่นโดยไม่มีวี่แววของข้อผิดพลาด เมื่อทอมเสียบบัตรเครดิตและตั๋วออกทันที ทุกคนก็ส่งเสียงชื่นชม เมื่อสอบถามเจ้าหน้าที่สถานีเพิ่มเติม พวกเขาทราบว่า แม้เครื่องจะเสีย ก็มีกลไกที่ช่างเทคนิคจะมาถึงทันทีเพื่อซ่อมแซม หรือคืนเงิน คาร่าพยักหน้า เครื่องเสียเกิดขึ้นได้ในทุกประเทศ แต่การรับมือต่างหากที่สำคัญที่สุด เธอกล่าวว่า ประเทศไทยไม่ได้ก้าวหน้าแค่ด้านเทคนิคเท่านั้น แต่ยังก้าวหน้าในด้านความสามารถในการปฏิบัติการด้วย
จากนั้นเมื่อผ่านประตูตรวจตั๋วไป พวกเขาเห็นรถไฟที่จอดรออย่างเป็นระเบียบ สำหรับพวกเขาที่จินตนาการถึงรถไฟเยอรมัน บรรยากาศของชานชาลาที่สะอาดและเงียบสงบทำให้สดชื่น
พวกเขาไม่คิดว่ารถไฟฟ้าไทยที่กำลังจะโดยสาร จะนำมาซึ่งความประหลาดใจที่ยิ่งใหญ่กว่า เมื่อประตูรถเปิดออก ทีมงานก็เดินเข้าไปอย่างเงียบๆ สิ่งแรกที่ประทับใจคือความสะอาด พื้นไม่มีฝุ่นแม้แต่น้อย ผ้าหุ้มเบาะไม่มีรอยเปื้อน คาร่าพึมพำว่า เหมือนรถใหม่เลย ทอมที่นั่งลงบนที่นั่งเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าต่างก็ร้องอุทานว่า นั่นมันที่ชาร์จแบตเตอรี่นี่นา มีช่องเสียบ USB เล็กๆ พร้อมข้อความภาษาอังกฤษว่าใช้ฟรี แบตเตอรี่โทรศัพท์ของเขาเหลือเพียงครึ่งเดียวเนื่องจากใช้งานมานาน เขามองไปรอบๆ อย่างไม่แน่ใจ และเห็นนักธุรกิจที่นั่งข้างๆ เสียบแล็ปท็อปเพื่อทำงาน ใช้ได้จริงหรอ ทอมถามเพื่อนร่วมงานเสียงเบา เขาจำเรื่องที่ได้ยินในอเมริกาได้ว่า มีนักท่องเที่ยวถูกปรับเพราะใช้ปลั๊กไฟในสถานีโดยไม่ได้รับอนุญาต หากที่นี่ก็เป็นแบบนั้น เขาจึงรวบรวมความกล้าถามนักธุรกิจคนนั้นว่า ขอโทษครับ ปลั๊กนี้ใช้ได้ไหมครับ ต้องจ่ายเงินหรือเปล่าครับ ชายคนนั้นทำหน้าประหลาดใจเล็กน้อย ก่อนจะหัวเราะและตอบว่า แน่นอนว่าฟรีครับ ท่าทางที่เป็นธรรมชาติทำให้ทอมผ่อนคลาย เมื่อเสียบสมาร์ทโฟนแล้วหน้าจอแสดงสัญลักษณ์การชาร์จ ทอมถอนหายใจโล่งอก และกล่าวขอบคุณเป็นภาษาไทย ชายคนนั้นพยักหน้าเบาๆ และกลับไปพิมพ์งานต่ออย่างเงียบๆ เมื่อเห็นฉากนี้ เอลิซาเบธรู้สึกอย่างลึกซึ้งว่า ในประเทศไทย การไม่รบกวนซึ่งกันและกันในพื้นที่สาธารณะเป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้ว นอกจากนี้ความสะดวกสบายในการเดินทางก็โดดเด่นเช่นกัน ภายในรถที่เปิดเครื่องปรับอากาศทำให้พวกเขาลืมความอบอ้าวภายนอก เสียงประกาศที่ไหลผ่านไปอย่างสุภาพก็ทำให้รู้สึกดี มิชาเอลนึกถึงรถไฟในเยอรมนีที่เครื่องปรับอากาศมักจะเสีย และหน้าร้อนก็ร้อนเหมือนเตาอบ เขาพึมพำว่า เป็นรถไฟเหมือนกันทำไมถึงแตกต่างกันขนาดนี้ คาร่ามองออกนอกหน้าต่างและพูดอย่างครุ่นคิดว่า เมื่อวานเราได้รับความช่วยเหลือจากคนไทยเรื่องสัมภาระ วันนี้เราสามารถนั่งรถไฟฟ้าได้อย่างสบายใจ ประเทศไทยใจดีกับนักท่องเที่ยวจริง ๆ อันเดรียสสรุปสั้นๆว่า เทคโนโลยี บริการ และจิตสำนึกของผู้คนที่สนับสนุนสิ่งเหล่านั้น ล้วนผสมผสานกันอย่างลงตัว ทีมงานทุกคนเห็นด้วยกับคำพูดนี้อย่างยิ่ง ขณะที่รถสั่นเบาๆในใจของพวกเขาเริ่มเกิดความมั่นใจอย่างหนึ่ง ประเทศไทยก้าวหน้ากว่าที่คิด ในการเดินทางที่ราบรื่นของรถไฟฟ้า ทีมงานต้องเผชิญกับความประหลาดใจครั้งใหม่ นั่นคือความตรงต่อเวลา เมื่อเสียงเตือนถึงสถานีดังขึ้น ประตูก็เปิดตรงเวลา รถไฟออกจากชานชาลาตามกำหนดเวลาที่วางไว้ สถานีถัดไปก็จอดตรงตามเวลาที่ระบุในตารางอย่างไม่มีผิดเพี้ยน อันเดรียสจ้องมองนาฬิกาข้อมือและพึมพำว่า ไม่น่าเชื่อว่าจะตรงเวลาได้ในระดับวินาที ในเยอรมนี รถไฟดีเลย์ 5 หรือ 10 นาทีเป็นเรื่องปกติ และหลายคนก็วางแผนการเดินทางโดยสมมุติว่ารถจะดีเลย์ มิคาเอลยิ้มอย่างขมขื่นว่า ในเยอรมนีการตรงเวลาต่างหากที่จะเป็นข่าว นอกจากนี้ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในช่วงเวลาเร่งด่วนยังน่าทึ่งอีก ผู้คนต่อแถวบนชานชาลาเข้าคิวอย่างเป็นระเบียบ ไม่มีใครเบียดเสียดและรออย่างเงียบๆ คาร่าเบิกตากว้างและกล่าวว่า ไม่มีใครส่งเสียง ไม่มีการตะโกน ราวกับว่าพวกเขามีข้อตกลงที่ไม่ได้เขียนไว้ร่วมกัน ทอมชี้ไปที่ป้ายที่มีข้อความว่า พื้นที่รอสำหรับสตรี ผู้หญิง คนชรา และถามอย่างสงสัยว่าทำไมต้องมีพื้นที่นี้ด้วย เอลิซาเบธตอบว่า นี่คือกลไกที่ออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัยในการรอรถไฟในช่วงที่คนหนาแน่น โดยพิจารณาถึงความปลอดภัยและความสบายใจทำให้ทีมงานทุกคนมีสีหน้าประทับใจ ไม่นานอันเดรียสกล่าวอย่างเงียบเรียบว่า ความตรงต่อเวลาของรถไฟ และความมีมารยาทของผู้โดยสารที่นี่ น่าจะได้รับการสนับสนุนจากสังคมทั้งหมด นี่ไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่เป็นข้อตกลงร่วมกัน คาร่าเสริมว่า วัฒนธรรม เทคโนโลยี และจิตสำนึกของมนุษย์ทั้งสามสิ่งนี้ผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้น พวกเขาตระหนักว่าสิ่งที่ขับเคลื่อนระบบขนส่งสาธารณะของไทย ไม่ได้มีเพียงกลไกและกฎระเบียบเท่านั้น แต่เป็นทัศนคติและความร่วมมือของทุกคนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นทำให้ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนี้สามารถดำรงอยู่ได้ เมื่อเข้าใกล้ที่พักมากขึ้น ทิวทัศน์ของถนนในกรุงเทพที่เงียบสงบก็ปรากฏในสายตา ริมถนนมีต้นไม้เขียวขจี ถนนในย่านที่อยู่อาศัยที่จัดระเบียบอย่างดี มีสวนสาธารณะเล็กๆ แซมอยู่ทั่วไป น่าทึ่งมาก มองไปทางไหนก็ไม่เห็นขยะเลย มิชาเอลอุทาน การทำความสะอาดในเยอรมนีก็ทำได้ดี แต่ในเมืองใหญ่การขีดเขียนและขยะก็เป็นเรื่องปกติ ทว่าที่นี่รอบๆม้านั่งและใต้สไลยังคงสะอาด และที่น่าประหลาดใจคือ แทบไม่เห็นถังขยะสาธารณะเลย คาร่าเอียงคอและพึมพำว่าทำไมถึงสะอาดขนาดนี้ทั้งๆที่ไม่มีถังขยะ ที่มุมหนึ่งของสวนสาธารณะ เด็กๆกำลังวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะดังก้อง คุณแม่มองลูกอย่างอ่อนโยน เมื่อเห็นฉากนี้เอลิซาเบธก็ยิ้มออกมา ในบางพื้นที่ของยุโรปมีแนวโน้มที่จะปิดสวนสาธารณะเพื่อป้องกันอาชญากรรม แต่ที่นี่เด็กๆสามารถเล่นได้อย่างปลอดภัย คำพูดของเธอมีความประหลาดใจและความอิจฉาปนอยู่ อันเดรียสมองไปรอบๆถนนและพบการค้นพบใหม่ ทุกซอกทุกมุมของทางเท้าไม่มีวัชพืช กระถางดอกไม้จัดเรียงอย่างเป็นระเบียบด้วยดอกไม้สีสันสดใส เห็นได้ชัดว่ามีการดูแลรักษาเป็นประจำ แม้เยอรมนีจะมีทิวทัศน์ที่สวยงาม แต่ก็มีความแตกต่างกันมากในแต่ละพื้นที่ และมีหลายแห่งที่ดูโทรม ทอมกระซิบว่า ถ้าได้อยู่ที่นี่ทุกวันคงจะอารมณ์ดีนะ สำหรับเขาประเทศไทยไม่ใช่แค่สถานที่ถ่ายทำอีกต่อไป แต่เป็นพื้นที่ที่ช่วยเยียวยาจิตใจ
ขณะที่เดินไป พวกเขาก็เริ่มสนทนากันอย่างธรรมชาติว่าทำไมพื้นที่สาธารณะในประเทศไทยถึงสะอาดขนาดนี้ นั่นไม่ใช่แค่ความพยายามของพนักงานทำความสะอาดเท่านั้น แต่ได้รับการสนับสนุนจากจิตสำนึกของคน นิสัยการนำขยะกลับบ้าน ความรู้สึกหวงแหนพื้นที่สาธารณะ พวกเขารู้สึกว่ากฎที่มองไม่เห็นเหล่านี้ทำให้สังคมโดยรวมสวยงาม ขณะที่เดินอยู่บนถนน ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจของพวกเขาไม่ได้มีแค่ความประหลาดใจเท่านั้น ความสะอาดและความปลอดภัยรวมกันทำให้ทั้งเมืองเป็นพื้นที่ที่น่าอุ่นใจ พวกเขาซาบซึ้งในข้อเท็จจริงเหล่านี้อย่างแท้จริง
เมื่อมาถึงจุดหมาย ทีมงานเดินหาที่พักที่จองไว้ ไม่นานเมื่อมาถึงจุดที่แอปพลิเคชันแผนที่ระบุไว้ พวกเขาก็หยุดเดิน สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าคือบ้านโบราณที่ทำจากไม้สักสีเข้ม ไม่ใช่โรงแรมสมัยใหม่ เรามาผิดที่หรือเปล่า แอนเดรียสถามอย่างงุนงง เอลิซาเบธรีบตรวจสอบอีเมลการจอง แต่ที่อยู่ถูกต้อง ดูเหมือนว่านี่คือที่พักสำหรับคืนนี้ ขณะที่พวกเขายืนงงอยู่ ผู้หญิงคนหนึ่งก็เดินออกมาจากประตูหลัก เธอสวมชุดที่ดูสุภาพเรียบร้อย และมีรอยยิ้มที่อ่อนโยน ใช่ลูกค้าที่จองไว้คะ ครับ เชิญเข้ามาค่ะ ครับ เธอทักทายด้วยภาษาไทย แม้จะแปลกใจ แต่ทีมงานก็เดินตามเธอเข้าไป ทันทีที่ก้าวเข้าไป โลกที่แตกต่างก็ปรากฏขึ้น ระเบียงไม้ที่ยาวเหยียด แสงแดดส่องผ่านหน้าต่างไม้ฉลุรายละเอียดอ่อนช้อย ให้แสงที่นุ่มนวล ในสวนมีบ่อนน้ำและสวนหย่อมที่จัดแต่งอย่างดี ต้นไม้ถูกตัดแต่งอย่างเรียบร้อย ทอมอุทานว่า เหมือนฉากในหนังเลย คาร่าอดไม่ได้ที่จะสูดกลิ่นหอมของไม้ และกลิ่นธูปจางๆ ที่ผสมผสานกันทำให้รู้สึกสงบ นี่คือที่พักแบบดั้งเดิมที่เรียกว่าเรือนไทยประวัติในประเทศไทยค่ะ ครับ ผู้หญิงคนนั้นอธิบาย อาคารนี้ถูกขึ้นทะเบียนเป็นอาคารประวัติศาสตร์ และได้รับการปรับปรุงใหม่ เพื่อให้สามารถอยู่อาศัยได้อย่างสะดวกสบาย ในขณะที่ยังคงรักษารูปลักษณ์แบบโบราณไว้
คำพูดนี้ทำให้เอลิซาเบธเบิกตากว้าง ความคิดที่ว่าพื้นที่ที่เก่าแก่และใหม่ จะอยู่ร่วมกันได้เช่นนี้ เป็นสิ่งที่เธอไม่เคยคิดมาก่อน ห้องนอนที่ถูกนำไปติดตั้งเครื่องปรับอากาศรุ่นล่าสุด แม้กระทั่งมีระบบทำความร้อนใต้พื้นในฤดูหนาว ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมดั้งเดิมกับเทคโนโลยีล่าสุด ในห้องน้ำมีกลิ่นหอมของไม้สัก อ่างอาบน้ำไม้ขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกโอบล้อมร่างกาย คาร่าชื่นชมว่าหรูหรากว่าโรงแรมทั่วไปอีก นอกจากนี้ โถสุขภัณฑ์ยังเป็นระบบเซ็นเซอร์ทั้งหมด และมีการติดตั้งโถสุขภัณฑ์แบบอัตโนมัติรุ่นล่าสุด พร้อมฟังก์ชันชำระล้าง มิชาเอลส่ายหัวและกล่าวว่า จากภายนอกไม่สามารถจินตนาการได้เลย
ทีมงานค่อยๆเข้าใจว่าที่พักแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่พักเท่านั้น แต่ยังเป็นสุนทรียะที่คนไทยให้ความสำคัญ และความชาญฉลาดเพื่อให้คนยุคใหม่ใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายอยู่ร่วมกัน เอลิซาเบธกระซิบกับทีมงานว่า เราควรนำเสนอเรื่องนี้ในรายการ เมื่อเธอขออนุญาตจากผู้หญิงคนนั้น เธอก็ยิ้มอย่างยินดีและกล่าวว่า เชิญเลยครับ ทีมงานนั่งบนพื้นไม้ในห้อง มองออกไปที่สวนและเริ่มพูดคุยกัน ประเทศไทยประสานความกลมกลืนกับชีวิตสมัยใหม่ ในขณะที่ยังคงรักษามรดกทางวัฒนธรรมไว้ นี่เป็นภาพที่เราแทบไม่เคยเห็นในประเทศของเราเลย ความคิดนี้ฝังลึกอยู่ในใจของพวกเขา หลังจากพักค้างคืนที่เรือนไทยโบราณ เช้าวันรุ่งขึ้น ทีมงานมองออกไปที่สวนและพูดคุยกัน อันเดรียสถือถ้วยชากล่าวอย่างเงียบๆว่า พูดตามตรงก่อนมาประเทศไทย ผมมีความสงสัย ผมคิดว่าความสะดวกสบายภายนอกจะเผยให้เห็นรอยร้าวอย่างรวดเร็ว แต่มันแตกต่างกัน วัฒนธรรม เทคโนโลยี และจิตใจของคนผสมผสานกันได้อย่างลงตัว คำพูดนี้ทำให้ทุกคนพยักหน้าอย่างเห็นด้วย คาร่ากล่าวเสริมว่า เรื่องสัมภาระ ความเป็นระเบียบของรถไฟฟ้าและที่พักนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย มิชาเอลถือกล้องและพูดอย่างหนักแน่นว่า สิ่งที่เราถ่ายทำไม่ใช่ภาพยนตร์ท่องเที่ยว แต่เป็นแก่นสารของสังคม ทอมตาเป็นประกายว่า ผมเคยคิดว่าประเทศไทยเป็นแค่สถานที่ที่แออัดในเอเชีย แต่ตอนนี้ผมอยากจะอยู่ที่นี่แล้ว ไม่นานหลังจากนั้น เมื่อรายการสร้างเสร็จและออกอากาศในเยอรมนีและประเทศอื่น ๆ ในยุโรป ข้อความตอบกลับจำนวนมากก็หลั่งไหลเข้ามาในโซเชียลมีเดียและเว็บไซต์ทางการของรายการ สายการบินอื่น ๆ ควรเรียนรู้จากพนักงานสนามบินไทย ถนนสะอาดทั้งที่ไม่มีถังขยะสาธารณะ เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อจริง ๆ ไม่คิดว่าตู้จำหน่ายตั๋วรถไฟฟ้าจะสะดวกสบายขนาดนี้ ครั้งหน้าไปต้องลองใช้ น่าอิจฉาที่ได้พักในเรือนไทยโบราณ ประเทศไทยเหมือนมีชีวิตอยู่ทั้งในอดีตและอนาคตพร้อมกัน ในบรรดาความคิดเห็นเหล่านั้น ยังมีแม้กระทั่งเสียงที่กล่าวว่า ไม่คิดว่าประเทศไทยจะก้าวหน้ากว่าประเทศของเรา ต้องทบทวนคำจำกัดความของประเทศที่พัฒนาแล้วใหม่แล้ว เอลิซาเบธอ่านความคิดเห็นและกล่าวว่า การเข้าใจประเทศไทยกลายเป็นกระจกที่สะท้อนตัวเราเอง การเดินทางครั้งนี้ให้โอกาสพวกเขาในการทบทวนความธรรมดาของการใช้ชีวิตในเยอรมนี ดังนั้น เหตุการณ์ต่อเนื่องที่ทีมงานชาวเยอรมันได้สัมผัส จึงไม่ใช่แค่การสะสมของความบังเอิญ การรับมือที่รวดเร็วของสนามบิน รถไฟฟ้าที่ตรงเวลาและเป็นระเบียบเรียบร้อย ทิวทัศน์ถนนที่สะอาดและปลอดภัย และบรรยากาศทางวัฒนธรรมที่ซ่อนอยู่ในเรือนไทยโบราณ ทั้งหมดนี้คือผลึกของค่านิยม และความพยายามที่คนไทยได้สร้างขึ้นมาอย่างยาวนาน เมื่อพวกเขากลับประเทศ พวกเขากล่าวว่า เสน่ห์ของประเทศไทยไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีล่าสุด หรือสถานที่ท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ทุกสิ่งในชีวิตประจำวันก็เป็นสิ่งที่น่าทึ่ง และเป็นบทเรียนที่ควรเรียนรู้ คำพูดนี้ฟังเหมือนเป็นข้อความถึงเราผู้ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยด้วย ความเงียบสงบในสถานี ความสะอาดของถนน การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่แสดงถึงความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น สิ่งเหล่านี้ซึ่งเรามองว่าเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตประจำวัน กลับสร้างความประทับใจอย่างลึกซึ้งกับชาวต่างชาติ บางครั้งถึงกับสั่นคลอนมุมมองชีวิตของพวกเขา คุณคิดอย่างไร ในชีวิตประจำวันที่คุณคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา อาจมีสมบัติที่ทำให้โลกต้องประหลาดใจซ่อนอยู่ หากคุณเห็นด้วย หวังว่าคุณจะแสดงความคิดเห็นในวิดีโอนี้ คำพูดของคุณอาจนำไปสู่การค้นพบและการสนทนาใหม่ๆ และหากคุณสามารถติดตามช่องและกดไลค์ ครั้งต่อไปเราก็จะนำเสนอเสน่ห์ของประเทศไทย จากมุมมองของโลกให้คุณได้รับชม ชีวิตประจำวันของประเทศไทยต่างหาก คือปาฏิหาริย์ที่สามารถอวดต่อโลกได้ ผมขอจดจำคำพูดนี้ไว้ แล้วขอปิดท้ายเรื่องราวนี้ ขอขอบคุณมากสำหรับการรับชม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า